พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ ราคาหุ้นดีดตัวแรงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หลังจากที่สะสมพลังงานมาร่วม 2 เดือนเศษ ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้เปิดบวกที่ 4 บาท 56 สตางค์และบวกต่อขึ้นไปได้สูงถึง 4 บาท 82 สตางค์หรือบวกไปประมาณ 10.5% ขณะที่ปริมาณการซื้อขายก็หนาแน่นชัดเจน หากเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 วันทำการซื้อขายก่อนหน้าสูงกว่า 400% เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทห้องเย็น ASIAN ซีฟู้ดจำกัดมหาชน หรือว่า ASIAN ผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแช่เยือกแข็ง ทูน่ากระป๋อง และผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ ASIAN เพิ่งจะประกาศงบในไตรมาสที่ 3 ออกมาดีเกินคาด โดยพลิกกลับมามีกำไรถึง 84 ล้านบาท จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มียอดขาดทุนอยู่ ส่งผลให้ 9 เดือนแรกของปีนี้มีกำไรสุทธิ 132 ล้านบาท นับเป็นกำไรครั้งแรกหลังจากที่ขาดทุนต่อเนื่องมาถึง 2 ปี ด้านผู้บริหารเองก็ออกมายืนยันว่า ASIAN ได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว พร้อมทั้งมั่นใจว่ากำไรทั้งปีนี้จะแตะ 160-200 ล้านบาท ซึ่งถ้าดู 9 เดือนแรกที่ผ่านมานับว่ามีความเป็นไปได้สูง ส่วนแผนธุรกิจในปีหน้า ASIAN เตรียมบุกตลาดอาหารพร้อมทานและอาหารสัตว์แบบเปียก เพื่อหวังช่วยดันกำไรสุทธิโตต่อเนื่องใน 1-2 ปีข้างหน้า ราคาหุ้นที่ดีดตัวแรงสะท้อนการ turnaround ของผลประกอบการที่พลิกกลับมาเป็นบวกได้อย่างชัดเจนตลอด 3 ไตรมาสที่ผ่านมา แต่ต้องไม่ลืมว่า ASIAN เป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำ เพราะด้วยการถือหุ้นของนักลงทุนรายย่อยด้วยสัดส่วนเพียงแค่ 10% จากหุ้นทั้งหมด 360 ล้านหุ้น และด้วยราคาหุ้นไม่ถึง 5 บาท การเคาะซื้อของนักลงทุนรายใหญ่ก็จะใช้วงเงินเพียงแค่ 100 กว่าล้านบาทเท่านั้น ก็สามารถชี้นำราคาหุ้นบนกระดานได้ตามใจชอบแล้ว เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติวิชนันท์ ธรรมบำรุงประเมินว่าราคาหุ้น ASIAN ปรับตัวขึ้นมาสูงแล้ว ดังนั้นจึงแนะเก็งกำไรในกรอบแนวรับแนวต้าน โดยประเมินแนวรับไว้ที่ 4 บาท 60 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 90 สตางค์ โดยให้ขายตัดขาดทุนหากหลุด 4 บาท 40 สตางค์